นี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า
แซดพี
พูดนานหน่อย แล้ววันนี้เราจะมาฟาร์มใน map แซดพีชกันครับเดี๋ยว
เปิดไฟ
เล่นยังไงวะ เฮ้ยสอนเล่นหน่อยดิ
ก็เหมือนใน Blox Fruits อะ
อ๋อ มา
เอาไปพี่มาไปตีบอสกันเลย
เฮ้ย
บอสอะ
เดี๋ยว เพิ่งเข้ามาเองนะจะ ตบบอสเลยเหรอครับพี่เนาะ
บอสจะตายแล้ว
ตบบอสไวจัง
เนี่ยบอส
ให้ตบบอสไวจัง
พี่อยากได้ดาบมั้ยล่ะ ทำไม
ไหน
มิกคือผู้ที่แซดพี
ไหน ไหนบอส เฮียเฮีย เฮ้ยแอะตาย
อย่าบอกนะว่าฉัน
เฮ้ยสุ่มผลได้หน่อยดี
พี่ได้ของเนี่ยของ
นิกสุ่มผลได้หน่อยดีนิก
พี่ไปดูของ เนี่ยของมัน drop drop ของ
มันคืออะไร
เออเล่นรอมาดูของ ผมใส่มา
เฮ้ยไม่ได้อะ
มาดูของมาดูของรีบมาพี่รีบมา
เดี๋ยวของมันหายก่อนเหรอ อะหายแล้ว อย่าเพิ่งทำอะไรนะ
ปกติมันเกือบ เลือดเกือบหมดนะ
เออเองอะตีให้เลือดเกือบหมด
แหลกว่ะ
เดี๋ยวเทพเจ้าคอยจะจัดการเอง
ตีตีตี ตีมึงนี่
เมเลีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ายุ่งกับบอสตอนนี้ ไม่โดนลัด
พี่ก็ดูกล่องดิถ้ามัน แต่มัน มีกล่องไหม
มี
พี่ก็ไปเก็บ
โอเคนะ แค่เนี้ย เดินชนเหรอ
แล้วพี่ก็กด
ก็แค่กดเหรอ
แล้วพี่ก็ได้ดาบ
เออกระตอกครับ เฮ้ยฟอเรนติโนฟอเรนติโน
ได้ดาบช่วยใช้อ่ะ
นี่มันฟอเรนติโน
ดาบคัสตาฟอเรนติน
ดาบฟอเรนติโน นี่มันดาบฟอเรนติโนฟอเรนติโนเออ
ฟอเรนติโนฟอเรนติโนคนแหลกเลย
ฟอเรนติโนครับท่านผู้ชมฟอเรนติโนมาจากไหนครับ
ก็ไปฟังก่อนอื่นกันเลยพี่
มัน restat ฟรีเหรอ
เนี่ยรีสเตท
ฮะ
ไม่เจอรีสเตทแล้วเหรอ2,500น่ะ
มันมี restat ฟรีด้วยเหรอ โอ้ ท่านผู้ชม มันสุดยอดมาก เอ้ยเดี๋ยว bug เหรอครับ ไง ไงมาดีดี
คนแหลกเลย
มาดี
ตุ
มาดีเขาลุย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
คนสุกอะ น้ำแข็ง กินเลยพี่กินเลย
ทำไมรูปทรงมันแปลกๆ
ก็พี่อ่านชื่อดิ กินเลย
ไอ้พุช เออ
เออ
ตายเลยเหรอครับ มันดีไหม
ดีดีดี
ดีจนไม่มีใครอยากได้สิ
พี่ก็เห็นไอ้ตัวที่พี่โดนผลน้ำแข็ง
โอ้โห
โลกสอง
ไปลูกสองแล้วเหรอ
หมายถึงโลกสองยังไม่ได้ไปโลกสองวิ่งเวลที่3ที่5ได้ไปโลกสอง
เฮ้ยใช้ skill ได้หมดเลยเหรอ
ใช่
เกินไปไหมสัตว์ เออกระตุก โอ้ รู้แล้วใช้ skill ยังไงกดแบบนี้ I S I A นะ ชื่ออะไรไม่สนแล้วว้าจะตาย กระตุกครับ ทำไมถึงทำกับฉันได้
กระตุกขนาดนี้
ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ท่านผู้ชม วันนี้ ผมไม่รู้นะว่าจะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เพราะว่า พื้นที่ผมเต็มแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย